ค่ะสวัสดีพี่พี่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจดีๆด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ลงนะคะในชุดสองตัวให้เนาะสองตัวบนล่างนะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์หกห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้แอดได้ตัวเด่นตัวไหนมาแบ่งปันนะคะ และก็เจาะให้คู่ไหนบ้างนะคะ ก็ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะคะ ชอบค่อยตามเนาะ นะคะ วันนี้ตัวเด่นนะคะ แอดให้ไปสองตัวเด่นนะคะ มีเด่นสองและเด่นสี่นะคะ วิ่งรูดที่สองและสี่นะคะ ตัวที่ชอบสุดๆก็คือสี่นะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบก็ตามได้เลยนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะคะ อ่า สี่ ห้านะคะ คู่แรกเนาะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะ ส่วนในหลักสอง สอง สี่ สอง หกนะคะ สอง เจ็ด สอง แปดนะคะ ส่วนชุดกันแอดให้ไปที่ชุดกันด้วยนะคะ ชุดกันเนาะ กันไว้สัก สองสาม คู่นะคะ ใครชอบค่อยตามเนาะ แอดกันให้ที่ สี่ศูนย์นะคะ ไม่รู้จะมาไม่มานะคะ กันไว้ให้เฉยๆเนาะ ใครคิดว่าตัวเก่าจะมานะคะ ก็ตามได้เลยนะคะ ตามได้เลยเนาะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยชอบหลักสี่ตามหลักสี่ชอบหลักสองตามหลักสองนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะ สี่เจ็ด สี่แปดนะคะ สี่เก้า สี่หก หกเก้า ไอ้หกสี่ เก้าสี่นะคะ สองสี่ สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสองนะคะ และก็ สอง สองแปดนะคะ เยอะไปไหมเพื่อนๆคะ เนาะก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็จะเน้นให้ว่าคู่ไหนน่าจะมาให้ นะคะ แล้วก็ที่ชุดกันเนาะ ก็มีสองคู่นี้นะที่แอดชอบนะคะ ในชุดกันเนาะ นะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะนะคะ ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเน้นให้นะคะว่าคู่ไหนเนาะที่น่าจะฟันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในตัวไหนที่แอดจะฟันไปเนาะเพื่อนๆค่ะใครชอบค่อยตามนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ สิบแปดนะคะ สี่แปดแปดสี่นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะเพื่อนๆค่ะ อันนี้หกนะคะ อันนี้กลับหัวด้วยเนาะอันนี้เป็นหกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเก้าเนาะใครชอบคู่ไหนก็นะคะถ้าเป็นหกเป็นเก้าก็กลับหัวด้วยนะคะ อันนี้ก็เก้าเนาะนะคะ เพื่อความชัวร์เนาะเพื่อนๆจ๋าเผื่อเขาตีลังกานะคะ อ่าแล้วก็ในหลักสองเนาะเพื่อนๆค่ะในหลักที่สองนะคะ สองสี่สี่สองนะคะ สองแปดแปดสองนะคะใครชอบค่อยตามนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเท่านั้นเนาะ เจ็ดแปดนะคะในชุดกันเนาะใครชอบไปที่เจ็ดแปดนะคะ ใครชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะตัวเลขก็ค่อนข้างจะมีเยอะนิดนึงนะคะแต่ตัวที่อ่า อ่าเน้นๆเลยนะคะน่าจะเป็นที่หลักสี่นะคะหลักสี่เนาะ นะคะแต่แอดชอบทั้งหลักสี่และหลักสองนะคะก็ขอให้มาทั้งสี่และสองนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ อ่าสูตรสูตรสองที่ได้ตัวสองนี้นะคะตัวเด่นสองนี้เนาะยังไม่เคยหลุดนะคะเพื่อนๆขาเข้ามาสิบกว่างวดแล้วเนาะก็ขอให้มาแล้วกันนะคะใครชอบค่อยตามนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นจ้า ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะหยิบยกคู่ไหนก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ